เหตุการณ์เจฟโดน spear ของเอชในแมตช์ TLC ในศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ สิบเจ็ด เป็นเหตุการณ์ที่เราจดจำได้ไม่เคยลืม แม้มันจะผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็ตาม แน่นอนว่าแมตช์ TLC ไม่ว่าจะครั้งไหน มันก็มีช็อตที่ชวนทึ่งแทบจะทุกครั้งเลย ใกล้จะถึงศึก TLC แล้ว สถานีมวยปล้ำจะขอเรียกน้ำย่อยกันก่อน กับการพาย้อนรอยเหตุการณ์ชวนน่าทึ่ง ชวนว้าวกันในแมตช์ TLC ซึ่งจะมีเหตุการณ์ไหนใครโดนอะไรกันบ้าง ก็ติดตามกับจัดอันดับมวยปล้ำวันนี้ขอเสนอตอน ห้า เหตุการณ์สุดทึ่งในแมตช์ TLC อันดับ ห้า SummerSlam ปี สองพันเก้า Jeff Hardy ปะทะ ซี เอ็ม Punk อันดับนี้ต้องบอกก่อนว่าเหตุการณ์นี้เราเคยพูดในจัดอันดับความบ้าระห่ำของ Jeff Hardy ภาคแรกไปแล้วนะครับ แต่ถ้าไม่ข้ามกัน ผมจะขอเล่าในมุมมองของเหตุการณ์เด็ดๆนะครับ ย้อนกลับไปในปี สองพันเก้า ในศึก SummerSlam คู่เอกในค่ำคืนนั้นเป็นการป้องกันแชมป์โลกเฮฟวีเวทของ Jeff Hardy ซึ่งเจฟต้องมาป้องกันแชมป์กับ ซี เอ็ม Punk ต้องบอกว่าแมตช์ TLC ในครั้งนั้น ทั้งคู่ปล้ำกันอย่างทุ่มเทกันมากๆ หลายช็อตต้องอ้าปากค้างกันเลย ไม่ว่าจะเป็นช็อตที่พังใส่ superplex เจฟลงมาอัดกับบันไดเหล็ก หลังพี่เจฟก็กระแทกกับบันไดเต็มๆ ช็อตที่พี่พังโดนโยนไปอัดกับโต๊ะที่กางอยู่ หรือช็อตไฮไลท์เลยก็คือช็อตที่พี่เจฟใส่ Swanton Bomb ใส่พี่พังจากยอดบันไดลงมาสู่โต๊ะผู้บรรยาย ช็อตนั้นเละทั้งคู่ คนโดนก็เจ็บ คนใส่ก็ยิ่งเจ็บ นับถือจริงๆสำหรับสองคนนี้ อันดับ สี่ Unforgiven ปี สองพันหก ซีนาปะทะเอช ส่วนอันดับนี้เราก็เคยเล่าในช่วงเรื่องราวไปแล้ว แต่ตอนนั้นจะเป็นการเล่าเบื้องหลังของแมตช์นี้นะครับ สามารถไปหารับชมกันได้ในช่องของเราเลย ถ้าพูดถึงช็อตเด็ดๆของแมตช์นี้ก็มีเยอะไม่แพ้กับอันดับที่แล้วเลย ทั้งซีนาและเอช เคมีของทั้งคู่เข้ากันมากๆ เจอกันทีไรก็มันทุกครั้ง ยิ่งแมตช์นี้เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่ในปัจจุบันก็ยังมีคนพูดถึงแมตช์นี้กันอยู่เลย ซีนาขอท้าเจอเอชในแมตช์ TLC ชิงแชมป์โลก WWE คู่นี้ต้องบอกว่าหลังจากทั้งคู่เริ่มใช้อาวุธเนี่ย ความมันก็บังเกิดขึ้นทันที ทั้งเก้าอี้ ทั้งโต๊ะ ทั้งบันได เรียกว่าสมกับแมตช์ TLC ที่ใช้อุปกรณ์กันคุ้มจริงๆ แต่ดูเหมือนว่าแมตช์นี้เอจะโดนหนักเป็นพิเศษ แต่ละดอกนี่หนักๆทั้งนั้นเลย โดนจับทุ่มกับบันได โดนผลักไปใส่โต๊ะข้างล่าง และที่สำคัญช็อตไฮไลท์เลยทีนี้ โดนซีน่าใส่ เอ เอ จากยอดบันไดลงไปสู่โต๊ะเต็มๆ แมตช์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ในตำนานของแมตช์ TLC กันเลยทีเดียว อันดับสาม One Night Stand ปี สองพันแปด Edge ปะทะ The Undertaker ใครว่า Undertaker จะไม่มีช็อตชวนทึ่งที่เห็นเห็นมาก็มีแต่ช็อตที่ไปทำคนอื่นอย่างเดียว แต่มาเจอแมตช์นี้ แมตช์ TLC ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทที่ว่างอยู่ Edge ปะทะ Undertaker ในแมตช์ส่วนใหญ่ทั้งคู่จะอัดกันเน้นๆเลย เน้นลูกหนักๆมากกว่า แล้วก็ใช้บันไดเป็นอาวุธซะส่วนใหญ่ ต่างฝ่ายต่างก็ผลัดกันโดน แต่ถ้าช็อตว้าวจริงๆสำหรับคู่นี้มันมีอยู่สองช็อต ช็อตแรกก็คือ Edge โดน Last Ride ของ Undertaker จากบันไดร่วงลงมาสู่โต๊ะ Edge หลับคาที่ แต่หลังจากโดน Last Ride ไป ต่อมาลูกสมุนของ Edge ก็เข้ามาก่อกวนแมตช์ทำให้ Undertaker เสียเวลาจัดการไปหลายนาที พอจัดการลูกกระจอกไป Undertaker ก็จะปีนไปเอาเข็มขัด Edge ก็ฟื้นตัว แล้วก็ทำการล้มบันได ร่างของ Undertaker ตกลงจากที่สูง ลงสู่โต๊ะข้างล่างเวทีเต็มๆ ตกสูงเอาเรื่องเลยตอนนั้น แต่เคราะห์ยังดียังไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก แค่มีแผลแตกเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ซึ่งอันจริงๆมันก็ไม่เล็กนะ อันดับสอง TLC สองพันสิบสอง The Shield ปะทะทีม Hell No และ Ryback เรียกได้ว่าเป็นแมตช์ที่อัดกันนัวกันมากๆอีกแมตช์หนึ่งเลย ทุกคนในแมตช์ต่างโดนหมดทุกคนเลย อย่างเคนเนี่ยโดน spear อัดกับที่กั้นคนดู แล้วก็โดนของหนักทับไปอีกด้วย ไรแบ็กโดนจับทุ่มไปกับโต๊ะผู้บรรยาย หลับไปนานหลายนาที แดเนียลไบรอันโดนท่า powerbomb จากเชือกเส้นที่สองลงมาฟาดกับโต๊ะ เห็นฝั่งทีม Hell No โดนไปแล้ว มาฝั่งของ The Shield กันบ้าง ดีนแอมโบสหรือจอห์นมอสลีย์ในปัจจุบันโดนเคนใส่ท่า chokeslam ไปอัดกับเก้าอี้เหล็ก หลังแทบหัก เซธโรลลินส์โดนไรแบ็กจับเหวี่ยงจากบันไดที่สูงเอามากๆลงไปสู่โต๊ะ หลับคาที่ โรมันเรนส์โดนไรแบ็ก spear จนข้าวของพังกระจุยกระจายเละเทะไปหมดเลย เรียกได้ว่าแมตช์นี้กระจายความเจ็บกันไปทั่วหน้าเลย และต้องบอกว่านี่คือแมตช์แรกของ The Shield ด้วยนะครับ แมตช์แรกก็สร้างความประทับใจกันเลยทีเดียว อันดับหนึ่ง SummerSlam ปี สองพัน อันนี้ก็ต้องยกเครดิตแมตช์ TLC ครั้งแรกบนหน้าประวัติศาสตร์ของ WWE ซึ่งเราก็เลยยกแมตช์นี้มาเป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้กันเลยทีเดียว แมตช์ TLC ครั้งแรก ชิงแชมป์แท็กทีม Hardy Boys ปะทะ Dudley Boys ปะทะเอจและคริสเตียน แมตช์นี้กินเวลาไปเกือบ ยี่สิบ นาที แต่ทว่ามันดูเหมือน สิบ นาทีกว่าๆเท่านั้นเอง เพราะว่าความมันและความต่อเนื่องของแมตช์ทำให้เราลุ้นกันจนลืมเวลากันเลยทีเดียว และแมตช์นี้ก็คล้ายกับอันดับที่สอง ในเรื่องความกระจายความเจ็บ มีช็อตที่ชวนทึ่งเยอะเอามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นช็อตที่เอจโดนบันไดดีด แล้วก็โดนแมสจับคริสเตียนมาทับ เจฟโดนเอชผลักไปตกโดนบันไดอีกอัน เจฟใส่ Swanton Bomb พลาด หลังก็ไปกระแทกกับโต๊ะเต็มๆ บับเบอร์เรย์โดนผลักจากบันไดร่วงลงไปทับกับโต๊ะข้างล่าง แมทก็โดนเคสเดียวกับบับเบอร์เรย์ก็เจ็บเช่นเดียวกัน เอาเป็นว่ามันมีช็อตที่ชวนน่าทึ่งเนี่ยเยอะเอามากๆเลย เล่าไปก็ไม่สู้เท่ากับดูเองนะครับ ลองไปหาย้อนกันดูนะครับสำหรับแมตช์ TLC ครั้งแรกของ WWE ในศึก SummerSlam ปี สองพัน ศึก TLC ที่จะถึงในคราวนี้ก็จะตรงกับเช้าวันจันทร์บ้านเราในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ทาง WWE Network นะครับ แมตช์ TLC นั่นก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่อันตรายเอามากๆ มีช็อตเสี่ยงทุกครั้งเลย ฉะนั้นดูมวยปล้ำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าไปริอาจลองทำตามแบบนักมวยปล้ำเขานะครับ ชอบอันดับไหนในจัดอันดับตอนนี้กันบ้าง ลองมาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยอ้อขอฝากเกือบลืมเลย สถานีมวยปล้ำเรามีระบบสมาชิกนะครับ ถ้าอยากมีโลโก้แชมป์ต่อท้ายชื่อตัวเองแล้วก็ หรือสิทธิพิเศษต่างๆเนี่ย สนใจก็มาสมัครกันได้เลยนะครับ เพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเพื่อที่จะไม่พลาดจัดอันดับตอนใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย